ลาลากูย้ายไปกลับไปแล้วไอ้เหี้ย6ตัวเลยเหรอ กูปืนกูมีแต่ VS ไอ้เหี้ย7เลยเหรอมึงดู
ไหนวะนิก
ตรงไหนตรงไหนบอกจุดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวย้ายพิกัดไป
แคมโพสเลยเหรอ โอ้กลับมาเล่นแล้วเหรอ
ที่ลง10 แม็กอะ
เออแม่งหนาว
บีฟ
มือแข็งหรือดอแข็ง
หนาววะกูไม่เห็นหนาวเลยเหี้ยร้อนตายเนี่ย
มือแข็งหรือดอแข็ง เออ47โลนี้เนี่ยมาดิแม่ ใช่เหรอ
เซิร์ฟไหนไหมอ้อมล่างไหม
ออกไหมวิ่งใส่เลยใช่ไหม
โมงเหงาจัด วิ่งไปไหนอะ
กระสามมาพี่เลยเหลือให้กระสอง
ไอ้เจ้า
แต่ก่อนนิก
มันใช้ VS เหรอ
สวยพี่ หนึ่งหมูกำลังวิ่งไปใจเย็น
ไอ้นี่มันสวยกว่า
อะไรวะ โอ้โห
เฮ้ยไอ้สัตว์
800 R
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกินไปเปล่าวะ
โอ้โห
นิกเกินไปแล้วไอ้เฮีย7ตัวยิงคนเดียวอะ
นี่ไงเหงาจ้า
เห็นว่าที่มันพิมพ์อ่ะ
ไหนวะกูไม่เห็นสักตัว
โอ้โห หมาแล้วพี่ใจเย็น
มันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้โห
มึงเก็บหมดเถอะไอ้สัตว์เก็บหมดสาม
กำลังดันขึ้นมาเก็บอ่ะ
เนื้อไหนเนื้อหน้ากูใช่ป่ะอุ้ยกูตายเลยเฮีย กูรู้จุดละไอ้เฮีย กูอ้อมร่างแม่ง
เฮ้ยกูมาจากแคมโพสยิงได้วะนิก
เหลืองพี่เหลือง โอ้ตาย ดูแมงว่ะ เอาวีเดนลงมาไล่ขี่ สวย
บอกอ่ะ
ตัวนึงอ่ะไอตัวด้านล่างตายแล้ว ไอเบลเร็วๆกูไป โอ้ระวังนะไอ้เหี้ยยิงง่ายนะมึง เออ
พี่นี่ก็ยิงแตกเต็มเลยนะ
เฮ้ยตัวนี้กูไม่มีแขนลืมไปไอ้เฮีย ดูแคมโพสล่างแคมโพสเนี่ย ตัวขาวอ่ะนิก
หมูเกิดแล้วพี่หมูเกิดแล้ว
ไอหนึ่งไอยิงกูหนึ่ง
เออแทนกูไม่ยิง
พี่นิกวิ่งไปหาตัวพี่ชุดพาง เออาร์จีวิ่งไปหาเราวะ เออาร์จีโปรเทคหมดแล้วพี่เนี่ยไปสามยิงกันหน่อยดิ โปรเทคหมดแล้วมันโปรเทคหมดแล้วเนี่ย พี่ระวัง
Buddy joined your channel.
พอ
นี่ถอยมานี่
พี่คิวช่วยนิกดิช่วยคิวช่วยนิกดิว่าไงพี่คิวโมงอ่ะ
แม็กแม็กแม็ก
มาดิมีเสียงบนไหมล่ะ
ไอพี่แค่อะไร
ไอหนึ่งดูไอดับด้านล่างเกินสองนี้
เฮ้ยเก่งเลยพังปีนต้นไม้ว่า เฮ้ยพี่ยิงตรงต้นไม้ได้ไหมเนี่ยไอ้เก่งลายพรางอ่ะ
พี่นิกมันบอกกากโปกากโปอ่ะ
สวย โอ้โห
โอ้ไอ้นี่มึง อยู่หน้ากูตัวนึงนี่สัตว์เอ้ย
โอ้ยยิงกูทำเหี้ยอะไรสัตว์บอกเขาแข่งกันด้วยไอ้เหี้ย
สวย
เออสวย
เฮ้ยหมูเหลืองอะพี่
กูแหลกว่ะไอ้เหี้ย
แหลก หมูก็แหลกเนี่ยไอ้เวทเหลือ 30เลย
ให้ ให้
กู 20
แตกหนึ่งหมู
นิกไข่โพสเลยให้นิกไข่โพสเลย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ตัวชั้นหมูตายแล้วตัวชั้นหมูตายแล้ว
6 ตัว 7 ตัวได้ไหมได้กี่ตัว